สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ผึ้งมารีวิวเตาปิ้งย่างไฟฟ้า ใช้จริงรีวิวจริงทุกขั้นตอนมาดูกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ มาพบกับครัวแม่ผึ้งนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งคลิปดีๆเลย วันนี้แม่ผึ้งจะรีวิวเครื่องใช้ในครัวสุดเจ๋งจ้า เพิ่งไปถอยออกมานะคะ เดี๋ยวเรามารีวิวกันจำๆไปเลย มีหลายท่านถามว่าแม่ผึ้งใช้เตาปิ้งย่างไฟฟ้ายี่ห้ออะไรนะคะ นี่ค่ะเป็น Otto เลย ที่เลือกเพราะเคยใช้เครื่องไฟฟ้ายี่ห้อนี้นะคะ คุณภาพดีทนทานใช้ได้เลย และราคาก็ไม่แพงมากนะคะ คุ้มค่าน่าใช้ อันนี้แม่ผึ้งซื้อมา สามร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ เป็นเตาอเนกประสงค์สามารถปิ้งย่างทำทานกันเองในครอบครัว หรือว่าจะใช้ในการค้าขายก็ได้นะคะ มาแกะกล่องรีวิวแบบจำๆกันเลยค่ะอันนี้คืออะไรเป็นพลาสติกกลมๆ เดี๋ยวลองแกะมาดูกันนะคะ อ๋อ จะเป็นขาค่ะที่ประกอบสำหรับการตั้งเตา มาแล้วจ้า ตัวเตาวัสดุใช้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ สามารถปรับความร้อนได้หลายระดับเลยค่ะ มีตั้งแต่เบอร์หนึ่งถึงเบอร์ห้าตัวตะแกรงเป็นสแตนเลสอย่างดีเลยนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นที่ปรับระดับความสูงของตัวตะแกรงค่ะ จะให้ต่ำหรือสูงได้ปรับได้สามระดับเลยต่อมาก็จะเป็นส่วนของขดลวด นี่นะคะ ออกแบบมาให้กระจายความร้อนได้ดีถาดสำหรับใส่น้ำแล้วก็รองน้ำมันที่ลงมาจากอาหารในการปิ้งย่าง นี่จะเป็นตัวพลาสติกกลมๆที่เราเปิดมาตอนแรกนะคะ ก็คือประกอบเป็นฐานของเตาค่ะ ใส่ลงไปทั้งสี่มุมแล้วก็ขันน็อตนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้ะ มาลองใช้จริงรีวิวจริงกันเลย วันนี้แม่ผึ้งจะทำหมูปิ้งด้วยเตาปิ้งย่างไฟฟ้า otto นี่แหละค่ะใส่น้ำลงไปในถาดรองได้เลย จะช่วยในการลดควันเวลาปิ้งย่างค่ะ นำขดลวดความร้อนประกอบร่างลงไป อันนี้ต้องให้ลงล็อกเลยนะคะ ถ้าเราใส่ไม่ลงล็อกนะคะ ปัญหาที่เจอก็คือไฟจะไม่ติดค่ะ ใส่ตะแกรงโป๊ะลงไปแบบนี้เลย ง่ายมากๆประกอบร่างเสร็จภายใน ห้า นาที เดี๋ยวเราไปทำหมูปิ้งกันค่ะ ส่วนความร้อนทุกท่านก็ลองค่อยๆปรับดูตามความเหมาะสมได้เลยนะคะ มีถึง ห้า ระดับด้วยกัน นี่ค่ะแม่ผึ้งเปิดประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ เตาร้อนเร็วมากๆ ที่แม่ผึ้งเลือกซื้อเครื่องนี้เพราะว่าสามารถนำมาทำอาหารทานในครอบครัว สะดวกในการเคลื่อนย้ายแล้วก็ยังสามารถนำไปทำอาหารขายได้ด้วยนะคะ ในราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทแม่ผึ้งว่าคุ้มค่าน่าใช้เลยค่ะเครื่องนี้ จะทำหมูย่างไก่ย่างนะคะ ปิ้งย่างซีฟู้ดจัดได้หมดเลยจ้ะ ฝากกดติดตามให้กำลังใจครัวแม่ผึ้งด้วยนะคะ แล้วจะมารีวิวเครื่องใช้ในครัวแจ่มๆ พร้อมเมนูอร่อยอีกมากมายเลยค่ะ